ตอนนี้ผมมาเข้ามาสู่หน้าตาเว็บไซต์นะครับ u โฟ panel เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านเดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็นของ TikTok ให้ดูนะครับ ให้คลิกที่ TikTok นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงหมวดหมู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ TikTok นะครับ หัวใจนะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ตรงบริการนะครับก็ให้ทุกคนเลือกใช้บริการที่ทุกคนต้องการจะใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเลือกใช้เป็นตัวแรกให้ดูนะครับ นะครับ ทางเว็บจะแจ้งนะครับ ระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้มาแจ้งกับทุกคนเลยนะครับ ว่าได้รับการสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะขอกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ยอดหัวใจเริ่มทยอยขึ้นบ้างยังนะครับ อันนี้นะครับ อ่ะตอนนี้ยอดหัวใจก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขึ้นมาเลยนะครับ อ่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจนะครับ จะปั๊มหัวใจ TikTok นะครับ ยอดขึ้นไวและราคาถูกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ให้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ